สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับไม้มงคลอีกหนึ่งตัว เป็นไม้ที่น่าสะสม และมีมานานคู่บ้านคู่เมืองเราเลยค่ะ นั่นก็คือน้องต้นที่อยู่ข้างหน้าของโศภิตานี่เลยค่ะ หลายๆท่านอาจจะรู้จักแต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น น้องก็เป็นนางกวักใบโพธิ์ด่างเงินนั่นเองค่ะ น้องนางกวักใบโพธิ์ด่างเงิน จะมีลักษณะที่แตกต่างจากนางกวักใบโพธิ์ตัวอื่นๆยังไงเราไปชมกันค่ะ น้องนางกวักใบโพธิ์ด่างเงินจะมีลักษณะใบเป็นรูปหัวใจแล้วก็จะมี ใบปลายใบแหลมๆมีคลื่นนิดๆและมีใบสีเงินสวยงามมากค่ะ ยิ่งเวลาน้องโดนน้ำ สีของน้องก็จะสว่างแล้วก็จะมีความมันเงา อย่างนี้เลยค่ะ ลำต้นของน้องก็จะเป็นไม้ที่มีก้านส่งยาวชูขึ้นแบบนี้มีความสง่างดงามมากค่ะ น้องจะเป็นไม้ที่มีความสวยงามมีสง่ามาก ใบจะมีความขาว ส่วนหลังใบของน้องจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ระยะแรกๆที่ปลูกน้องอาจจะยังสีไม่จัด จนกว่าน้องจะมีอายุที่สมบูรณ์หรือไม้แข็งแรง โตเต็มวัยนั่นเองค่ะ น้องก็จะมีความด่างสวยให้เราได้ชมกันนะคะท่านผู้ชม การดูแลน้องเป็นไม้ที่ดูแลง่ายมากค่ะ นางกวักแทบจะไม่มีโรคอะไรเลย แล้วก็จะคอยใส่ปุ๋ยให้น้องทุกสามเดือนนะคะ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ ท่านผู้ชมเลี้ยงง่ายดูแลง่าย น้ำก็สำหรับทางสวนเราก็จะรดน้ำน้อง อาทิตย์ละสองครั้งค่ะ ส่วนเรื่องราคา ของน้อง น้องเป็นไม้ที่มีความสวยแต่ราคาสามารถจับต้องได้ค่ะท่านผู้ชม ราคาหลักร้อยค่ะ อย่างตอนนี้ทางสวนเราก็มีเป็นไม้ แยกหน่อหรือไม้ยกยอด ไม้แยกตา มีแบ่งปันนะคะ ราคา เริ่มตั้งแต่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ โทรสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก แปด หรือจะทักทายมาทางที่ เพจ YouTube โศภิตาไม้มงคล ทางสวนเรานอกจากจะมีนางกวักหลายสายพันธุ์ แล้วเราก็ยังมีไม้มงคลที่มาแบ่งปันมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหากันนะคะ มีราคา ราคาแบ่งปันเลยค่ะ สามารถทักมาได้เลยค่ะ ยิ่งท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอที่ทาง โศภิตาไม้มงคลได้ทำในครั้งนี้ จะมีลดให้เป็นพิเศษเลยนะคะท่านผู้ชม นอกจากนางกวักด่างประกายเงินต้นนี้ หรือจะเรียกอีกอย่างว่านางกวักด่างเงิน เราก็ยังมีนางกวักหลายๆตัวมาแบ่งปันท่านผู้ชมอีก ก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโศภิตา คลิปหน้าครั้งหน้าโศภิตาก็จะได้นำไม้สวยๆไม้มงคล มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก ฝากท่านผู้ชมกดเป็นกำลังใจให้ และเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจช่อง YouTube โศภิตาไม้มงคลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ